Aperta o fone, sanfoneiro. Quem não conhece a Severina, chique chique, que botou uma boutique para a vida melhorar. Pedro Caroço, filho de Zé Fagamela, passa o dia na esquina fazendo aceno pra ela. Ele tá de olho, ih, ele tá de olho, ele tá de olho, ele tá de olho.
อ้าว ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่ สอง รายการ b f a s h .tv นะคะ และนี่คือช่วงของ B-FASH Shop ค่ะ แน่นอนนะคุณผู้ชมค่ะว่าเราก็ต้องพาคุณผู้ชมเนี่ยมาช้อปปิ้งสินค้าร้อนๆ ราคาน่าช็อปค่ะ และสัปดาห์นี้นะคะเราอยู่กันที่ ELLE Shop สาขา centralworld ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็น flagship store ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะถ้าใครยังจำกันได้หวานพาคุณผู้ชมสาวๆเนี่ยมาดูกระเป๋าสตางค์ใบใหม่หลายคนติดอกติดใจค่ะ แต่หนุ่มๆก็เลยตอบว่ากันเข้ามานะคะ ว่าเราไม่มีกระเป๋าสตางค์ของหนุ่มๆบ้างหรอ มีสิคะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าที่ ELLE Shop แห่งนี้เนี่ยนะเขามีทั้งของสุภาพบุรุษแล้วก็สุภาพสตรีค่ะ แต่ในส่วนของกระเป๋าสตางค์นะคะนี่เลยคอลเลกชันใหม่ของ ELLE Homme ค่ะ สวยทุกใบเลยนะคะ นอกจากกระเป๋าสตางค์ก็จะมีเข็มขัด มีกระเป๋าเป้นะคะ แต่ที่อยู่ในมือหวานนี่คือ กระเป๋าสตางค์ค่ะใบที่หวานเลือกแล้วนะคะ ว่าจะให้คุณพ่อในวันเกิดค่ะคุณผู้ชมค่ะ กระเป๋าสตางค์ ELLE Homme ใบนี้นะคะ นอกจากจะมีดีไซน์สวยงาม นี่เลย ดีไซน์สวยงามนะคะ หนุ่มๆหลายคนบอกว่าเวลาที่จะพกเหรียญเนี่ยไม่รู้จะพกที่ไหนค่ะ ต้องใส่กระเป๋ากางเกงไว้ไม่ไม่จำเป็นต่อไปนะ เพราะว่านี่เลยเรามีช่องใส่เหรียญด้วย ให้หนุ่มๆเอาไว้ ใส่เหรียญของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องใส่ในกระเป๋ากางเกงอีกต่อไปแล้วนะคะ รวมถึงมีช่องใส่รูป จะใส่รูปใครก็ได้นะคะ จะใส่รูปสามสาวซาซาก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ แล้วก็ยังมีช่องใส่นามบัตรอีกเพียบเลยค่ะ แล้วก็มีช่องเก็บเงินถึงสองช่องด้วยกันนะคะ นี่เลย สะดวกมากๆเลยค่ะ รวมถึงเวลาพับออกมาแล้วนะคะ ก็ยังดูบางใส่กระเป๋ากางเกงได้นะคะ นี่เลย ส่วนราคาก็ดีมากเลยนะคุณผู้ชมค่ะอยู่ที่ระหว่าง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ค่ะ เห็นไหมคะ ได้ของสวยแถมราคายังสบายกระเป๋าอีกด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ อยากจะให้คุณผู้ชมแวะมาดูได้ด้วยตาตัวเองนะคะ ที่ ELLE Shop สาขา centralworld นะคะ หรือว่า ELLE Shop สาขาใกล้บ้านคุณค่ะ โดยถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ ไม่สะดวกที่จะออกไปช้อปปิ้งโทรศัพท์มาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้ รับรองเลยค่ะว่าของสวยๆจะส่งตรงให้คุณผู้ชมถึงบ้านเลยค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ ออกมาช้อปปิ้งแล้ว ต้องอย่าลืมพกบัตร His and Her Plus Point ติดมาด้วยนะคะ เพื่อรับสิทธิพิเศษค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ คงต้องหมดเวลาของหวานในช่วง B Fair Shop แล้ว เดี๋ยวกลับไปเจอกันที่สตูดิโอนะคะ แต่วันนี้ต้องขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆ ค่ะ จาก ELLE Shop สาขา centralworld ค่ะ แล้วเจอกันที่สตูดิโอค่ะ
bfash dot T V.